ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่สหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับอยู่ที่สันนิบาตสหกรณ์นะครับ ก็เป็นรายการรอบบ้านผ่านเมืองนอกสถานที่นะฮะซึ่ง วันนี้เป็นวันเตรียมงานนะครับของ สหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสหกรณ์นะครับถือโอกาสนี้ได้พูดคุยกับ เกษตรกรตัวจริงนะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ป๊อปโกโก้นะฮะซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการปลูกโกโก้นะฮะท่านอยู่ที่หลังสวนชุมพรนะครับก็ต่อสายคุยกันว่าโอกาสของเกษตรกรนะครับชาวไทยที่จะปลูกโกโก้แล้วก็แปรรูปโกโก้ให้ออกมาเป็นกาแฟนะฮะหรือว่าเป็นอะไรนะฮะช็อกโกแลตใช่ไหมฮะผมพูดผิดไปละนะฮะ เป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ป๊อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับ อาจารย์ป๊อปเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ที่หลังสวนชุมพรครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของ โกโก้ช็อกโกแลต นี่คือฤดูทองคำครับผม เป็นฤดู
อ๋อ
เทศกาลของโกโก้เลยครับ
ครับครับ
ช่วงนี้ก็ราคาดีเก็บเกี่ยวสนุกครับช่วงนี้ฮะ
ครับ
ครับ
หมายความว่ากำลังออกผลใช่ไหมครับ
ครับกำลังเก็บเกี่ยวเลยครับ
กับกำลังออก เก็บเกี่ยวนะครับฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เกษตรกรก็กำลังเก็บเกี่ยวผลโกโก้เพื่อที่จะนำมา
ครับ มาจำหน่าย
ส่งที่โรงงาน
ใช่ครับ
แล้วก็มาแปรรูปกันอีกทีหนึ่งนะครับฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
วันนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นราคากลางของประเทศไทย นะครับ
ครับ
แต่ว่าจุดรับซื้อส่วนใหญ่ก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบห้า บาท
ครับ
นะครับ มันก็จะมีค่าการจัดการมาหาผมนะฮะ
อ๋อฮะ ฮะ
เพราะถ้าหากว่ามาจากมาจากเชียงใหม่ บางคนฟังราคาแล้วโอ้โหทำไม เอ่อ ไม่ได้ราคาเท่ากับชุมพร อยากได้ราคาเท่ากับชุมพรก็ขับรถมาส่งเองครับ
ครับ อ๋อฮะ
มาส่งด้วยตัวเองนะครับ ก็ตัดตอนพ่อค้าคนกลางไป ตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลาง มีรถไปผ่อนรถดาวน์รถก็เอาขนโกโก้มาขายได้เลย เปิดรับซื้อทุกวันครับที่กลุ่มผู้ปลูกโกโก้
ครับ
จังหวัดชุมพรครับผม
อ๋อหมายความว่าราคากลางที่รับซื้อกัน ในตอนนี้ก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าออกจากชาวสวนก็ยังอยู่ที่ประมาณสักแปดบาทถึงสิบบาทเพราะว่ากว่าจะมีกระบวนการนำจากไร่นะฮะนำจากสวนนะครับที่มีการเก็บเกี่ยวกันเนี่ยมาถึงโรงงานเนี่ยก็จะมีขั้นตอนของการขนส่งนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่าแรงของ คนที่จะเก็บเกี่ยวด้วยนะครับ ต่างๆก็เรียกว่าเป็นสองเท่าสามเท่าเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าถ้าเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกจำนวนมากนะฮะก็เป็นโอกาสที่จะทำรายได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ครับ คือตอนตอนนี้คนที่ปลูกจำนวนมาก
ครับ
มันไม่ใช่เป็นช่วงที่ทำรายได้แล้วครับ
ครับ
คือถ้าถ้าปลูกวันนี้นะวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
จะไปขายผลผลิตได้อีกทีหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
อ๋อครับ
ราคาอีกสามปีข้างหน้าผมไม่ทราบครับพี่
ครับ
ก็คือราคาณวันนี้คือคือ
อ๋อครับ
เราก็ ซื้อตามกำลังผลิตนะครับ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้ คนแทรกแซงไม่มีเพราะว่าผมเนี่ย ให้ความยุติธรรมกับผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับก็คือเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคนะครับปลูกแล้วมาขายแปรรูปได้ผมก็เป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้านะพัฒนาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอดนะครับจนจนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ณทุกวันนี้นะครับวันนี้ก็นั่งในรถในรถเก๋งนะครับเดี๋ยวจะจะบอกว่า
ครับ อา ครับ อา ครับ ๆ
เกษตรกรมีรถเก๋งไม่ได้นะครับผมขับรถเก๋งนะแล้วก็มีรถเป็นสิบคันนะครับเพราะว่าผมทำเกษตรนี่แหละนะครับเลยมีเงินซื้อรถหลายๆคัน
<laughs> ครับ อ๋อ ครับ
นะครับวันนี้ก็สัมภาษณ์ในรถคือบรรยากาศมันไม่ได้มี
อาครับ ๆ
ต้นโกโก้อะไรนะครับก็
ครับครับ
ขับรถมางานงานเทศกาล เปิดตูเลของชุมพรก็คือเปิดประตูทะเลนะครับแต่ว่าเป็นภาษาใต้สั้นๆว่าเปิดตูเลที่จังหวัดชุมพรครับ
อ๋อ
มาออกบูธโกโก้อีกนะครับก็เลยข้างนอกเสียงดังก็เลยต้องนั่งในรถฮะ
อ๋อครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อ ครับ ๆ ครับ
ครับอันนี้ก็
ก็
ขายซีฟู้ดมันเผ็ดมันต้องมีโกโก้มาช่วยดับเผ็ดครับ
อ่า ถ อา
ครับมันเข้าคือโกโก้เนี่ยมันเป็นพืชที่เข้ากับทุกงานได้หมดเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ๆ
เมื่อต้นเดือนก็จะเป็นงานของททท.นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อา
ก็เหมือนกันนะครับ
อา
ก็โกโก้ก็ไปอยู่ตรงนั้นได้ก็
อืม
พอเสร็จ ทางพาณิชย์จังหวัดก็จัดงาน เปิดประตูทะเลชุมพร
ครับ
ผมก็มาได้อีกเพราะว่าโกโก้
อืม
อยู่กับปลาหมึกก็อร่อยโกโก้อยู่กับปูก็อร่อย โกโก้อยู่กับกล้วยก็ดีโกโก้อยู่กับขนุนก็ได้โกโก้อยู่กับทุเรียนก็ไม่มีปัญหา
ครับ อา ครับครับ
นะครับ คือโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่ไปอยู่กับใครเขาก็รักทั้งนั้นนะครับ
อืม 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 เรียกว่าปลูก
อันนี้คือข้อดี
ปลูกร่วมกับต้นอื่น ๆ ได้ แล้วก็ผลผลิตออกมาก็เอามาทานร่วมกับ
ได้
อ่า ผลไม้อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า แปรแปรรูปออกมาแล้วก็
คือ
อ่า มาชงกับน้ำร้อนเป็น อ่า น้ำโกโก้นะครับ
ครับ
อ่า ชงเหมือนกับโอวัลติน ชงเหมือนกับชงกาแฟ อย่างงี้ได้เลยนะครับ
ครับ โกโก้เนี่ยหลักๆคือจะไปแปรรูปเป็นช็อกโกแลตนะครับถ้าหากว่าเอาโกโก้เอาช็อกโกแลตมารวมกับทุเรียนเป็นทุเรียนโกโก้
ครับ ครับ
ก็จะทำให้ทุเรียนที่แพงอยู่แล้วแพงขึ้นไปอีก นะครับ
อืม ครับ ๆ อา
ถ้าเอากล้วยตาก กล้วยตากน้ำว้ามะลิอ่องพิษณุโลก นะครับซึ่ง
ครับ
ลูกหนึ่งประมาณ บาทสองบาทเนี่ยนะครับกล้วยตากนะ
ครับ ครับ
มาจุ่มกับช็อกโกแลตผม
ๆ ครับ
มันจะเพิ่มมูลค่าเป็นสิบบาทไปเลย
อืม
นะครับคือช็อกโกแลตเนี่ยไปอยู่กับใครก็ไม่น่ากลัวอยู่กับมะม่วงทางพิจิตร
ครับ ครับ
พิจิตรมีมะม่วงเยอะ มะม่วงล้นตลาดเอามะม่วงมาจุ่มกับช็อกโกแลตก็แพงขึ้นไปอีก
ครับ อา
ขนุนนี่มีปัญหาอยู่ที่ประจวบ มีปัญหาอยู่ขนุนล้นตลาด
ครับ
ลูกใหญ่ๆห้าสิบบาทอย่ากังวล
อืมอืม
เอามาผ่าแล้วก็จุ่มช็อกโกแลตขายก็แพงขึ้นไปอีก นะครับ
อืม
มันเป็นพืชทางเลือกที่
ครับ
สำหรับคนที่ มีปัญญาสร้างสรรค์ผมใช้คำนี้ว่ามีปัญญาสร้างสรรค์มันพาไปได้หมดแต่วันนี้เนี่ย
อา ครับ
ปัญญาสร้างสรรค์ในการศึกษาระบบประเทศเรามันไม่สอน
ครับครับ
ต้องแบบเรียนหนังสือน้อยๆแบบผมเนี่ยอยู่บนหลังควายอย่างเงี้ย มันจะมีปัญญาสร้างสรรค์คือมันจะมีช่วงเวลาของสุนทรียะ
<laughs> อา
เราไม่ต้องไปท่องพายอากำลังสองดาวพลูโตหักดาวนิวจูนอะไรเงี้ยฮะเราจะมีพื้นที่สำหรับการทำอะไรที่สร้างสรรค์ในชีวิตเพราะว่าชีวิตมันสั้นนะเราเราถูกหลอกให้เอาเวลายี่สิบสองปีไปทำอะไรก็ไม่รู้
ครับ ครับครับ
แล้วก็ใช้ในชีวิตไม่ได้เกษตรกรหลายคนก็ไปเรียน
อืมอืม ครับ
เรียนวิชาเกษตรสุดท้ายได้เคมีมาทั้งหมดเลย
อา
นะครับ
ครับ
วิชาเกษตรคือวิชาที่ผลิตเองทำเองได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครลดต้นทุน
ครับ อาอา
เกษตรคือสอนให้ลดต้นทุนซึ่ง ถ้าลดต้นทุนเป็น ไม่มีเกษตรจนหรอกครับ
ครับ
เกษตร
ครับ
ชาวนาญี่ปุ่นนะครับขับรถเบนซ์นะ
อาๆ
นะครับ
อา ใช่ครับ
ชาวนาไทยนี้เช่าที่เขาเดิมก่อนทำไปเอาเอาไปเข้าธกส ทำนาเสร็จปีเดียวธนาคารยึดที่ปีที่สองต้องเช่าที่เขา
ครับ <chuckles> อะฮะ
นี่มันน่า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 เสียใจตรงนี้นะครับมีดินแต่ใช้ดินไม่เป็นอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกร
อา ครับ
ทั้งประเทศนะตอนนี้คือปัญหาทั้งประเทศ
อา อืม ใช่ครับ
วันนี้
ใช่ครับ
กำลังจะเกิดสงครามที่รัสเซียกับ
อืม
ประเทศอะไรนะพี่
ยูเครน
ยูเครน
ยูเครน อะฮะ
ตอนนี้แหละนี่คือโอกาสของประเทศไทยแล้ว เตรียมเตรียมผลิตอาหารเลยครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวรัสเซียเหนื่อยก็หิวก็กิน
อา
ยูเครน
อา ใช่
สู้ไม่ได้ก็กินนะครับ
ครับ อืม
ไม่ไปต้องไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาส่งข้าวเหนียวไป ส่งข้าวเจ้าไปส่งเนื้อหมูส่งอาหารส่งพืชผักไปสนับสนุนการรบให้เขาตีกันให้ตายไปเลยเราส่งทั้งสองข้าง
<chuckles> ครับ <laughs>
ไม่ต้องทะเลาะกันอันนี้คือเป็นโอกาสนะคือมองเป็นโอกาสนะครับ
เออ ครับ
ก็ให้อยู่กับความเป็นจริงว่ามนุษย์ขับเคลื่อนไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ครับครับ
ไม่ได้ขับเคลื่อนกับทองคำนะอย่าอย่าหลงประเด็นนะ
อะฮะใช่ครับ อะฮะ
มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร ฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารสำคัญที่สุดเลย
ๆครับ อืม อืมครับ
วันนี้ พูดถึงบกบกบกเชนกำลังมาแรงนะครับ
ครับ อา
คุณไม่มีแรงเทรดบล็อกเชนหรอกถ้าคุณไม่กินข้าวอ่ะ ถูกไหม
อา ถูกต้องครับอา
บล็อกเชนมันกินไม่ได้ครับ แล้ววันนี้ทองทองคำมันกำลังขึ้นค่าโลกกำลังขึ้น
ๆอา ครับ ครับ ก็เรียกว่าท้องต้องอิ่ม
รอบที่แล้วให้เงินร้อยล้าน
อาท้องต้องอิ่ม
อันนี้ให้ทองห้าร้อยบาทไปอยู่อเมซอนอีกเอาไหมพี่
ครับ
มันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
อา ใช่ๆอาครับ
เกษตรกรเนี่ยคนไทยเนี่ยเราเป็นเราประเทศเราเล็กนิดเดียวนะในแผนที่โลกเนี่ยเรานิดเล็กนิดเดียว
ครับครับ
มองแทบไม่เห็นถ้าเทียบกับหนึ่งมณฑลของจีนเนี่ยเราแค่แค่ประมาณสักครึ่งมณฑลนะครับ
อา
อย่าไปตามกระแสอย่าไปอย่าไป ตามแรงยุนะอ่ะที่ผ่านมาปีที่แล้วตั้งแต่สิงหาสิงหากระท่อมออกมานะสิงหานะ
อืม ครับ
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา นะครับประมาณ
ครับ
ประมาณเจ็ดเดือนกระท่อมหายไปแล้ว
อืมอืมอ่า
เพราะอะไรถึงหาย
ครับ
กระท่อมมันกินไม่ได้พี่ มันไม่กินทุกคน
อืม อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
พืชอะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกแล้วไม่กินทุกคนอย่าทำ นะครับก็พยายามบอกว่าเป็นสมุนไพรมั่งล่ะจะเป็นยาปฏิชีวนะผมบอกเลยว่าประเทศไทยเล็กกว่าจะไปต่อรองกับอเมริกาเขาไม่ให้พี่เข้าบ้านเขาง่ายๆหรอก
อ่า อืม ครับ อืมอืมอ่า
คนไทยอย่าฝันหวาน
ครับ
อย่าพึ่งฝันหวานแต่ว่าสิ่งที่ทำได้เลยคือ ผลิตอาหารให้ตัวเองกินก่อนครับ อิ่มเหลือแบ่งปันครับ
ครับ
เหลือมากกว่านั้นก็ไปจำหน่ายครับในในในประเทศก่อนเอาในประเทศก่อน
อืมอ่า ครับ
เอาให้มันเหลือจริงๆซึ่งไม่มีทางเหลือหรอกเพราะว่ากำลังเจ็ดสิบล้านคนบริโภคก็หมดแล้ว
อืมครับครับ
ข้าวดีๆคนไทยมีปัญญากินไหมไม่มี
อ่าฮะ
ทุเรียนดีๆคนไทยมีปัญญากินไหมไม่มี
ครับ
ลำไยดีๆทุเรียนมีปัญญากินไหมไม่มี อะไรที่ดีๆกล้วยหอมทองดีๆมีปัญญากินไหมคนไทยไม่มี
ครับ <laughs> ส่งไปให้เขากิน
อะไรที่เป็นของดี
ครับ
ไม่มีทางได้กินหรอกคนไทยดังนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ทำของดีให้ตัวเองกินบ้าง สมองจะได้ดี
ครับ
ความคิดจะได้ดีแล้วจะแก้ปัญหาได้ครับ
อืม ครับโอ้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะครับที่จะให้พวกเรานะฮะทั้งเกษตรกรเองนะครับทั้งประชาชนคนไทยเองนะครับได้หันมาผลิตอาหารนะครับซึ่งต่างประเทศเขาจะรบรากันยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าหากว่า เมืองไทยเรานะครับเป็นครัวของโลกนะครับสร้างอาหารเอาไว้นะฮะไม่ว่าจะ เทคโนโลยีก้าวหน้าไปขนาดไหนแต่ท้องต้องอิ่มนะต้องกินนะอันนี้สำคัญมากนะครับ ก็ถามถึงเรื่องของราคาไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่า เกษตรกรเนี่ยสามารถขายโกโก้ได้ถึง กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะฮะแต่ว่าการที่จะออกจากไร่จากสวนกว่าจะเก็บออกมาได้เนี่ยนะฮะก็ราคาจากสวนก็ยังอยู่ที่ประมาณแปดบาทสิบบาทอยู่นะครับทีนี้จะถามถึงว่าโอกาสในการที่จะปลูกต้นโกโก้หรือว่าโอกาสที่จะแปรรูปต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมีมากน้อยขนาดไหนมีการส่งเสริมการปลูกหรือเปล่าครับในช่วงนี้ครับ
ตอนนี้ส่งเสริมการปลูกมันก็ มีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นกล้าเนี่ยหลังจากที่ โกโก้ไม่ได้เป็นพืชกระแสแล้วนะครับตอนนี้คือ เป็นพืชที่เป็นพืชปัจจุบันแล้ว
ครับครับ
ทำให้ต้นกล้าที่ที่มีตอนนี้นะครับก็จะมีแต่คนที่ทำจริงๆไม่กี่เจ้านะครับ
อ่าฮะ
หลักๆก็จะมีของผมที่เป็นกล้าพันธุ์คุณภาพนะครับในในในเมืองไทย
อ่า ครับ
ก็ คนมันยังยังมีไปเหออีกหลายหลายตัวครับ
อืมอืมครับ
ไปไปไปปลูกปาล์ม
อ๋ออ๋อ
ไปไปไปปลูกปาล์มไปปลูกกระท่อม
ครับ ครับ ครับ
ไปปลูกทุเรียนมีตั้งหลายสายพันธุ์มูซานคิงนกกระจิบ นะครับ
อืมอืมอ๋อ
ไปปลูกฟ้าทลายโจร ก็คือด้วยด้วยความหลากหลายของมนุษย์มนุษย์ต้องกินหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยโกโก้ไม่ใช่พืชตัวเดียวที่จะมีอนาคตนะครับมันต้องรวมหลายๆอย่างนะครับ
อืมครับ อืมอืม
ขนุนยังกินไหม
อ่าอ่าอ่า
ลำไยยังกินไหมมะม่วงยังกินไหม ลองกองยังจะเอาหรือเปล่าเงาะมังคุด
ครับ อืม
นะครับมันมีอีกหลายตัวมันสำปะหลังข้าวโพด อ้อย ปาล์มยางก็ยังต้องทำนะครับแต่ประเทศไทยมันมีที่อยู่นิดเดียว
ครับครับอืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย โกโก้เป็นพืชแซม ไอ้พืชที่ผมพูดมาทั้งหมดไปแซมได้หมดเลยนะครับ
อืมอืม อืม อืมครับ
ทุกที่สามารถมีโกโก้ได้หมดเลยครับแม้กระทั่ง
ครับ
คันนาคันนาถ้าเราตีคันนาให้มันกว้างนะครับเราก็สามารถเอาโกโก้ไปปลูกได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ฮะฮะ ครับ ครับ อืม อืม ฮะ
โกโก้ไม่ชอบดินเหนียวเดี๋ยวบางคนพอบอกว่าไปปลูกในนาไปปลูกในนาไม่ได้นะครับ ก็คือต้องปลูกบนคันนาคันนาที่กว้างๆแล้วก็
อ๋อครับครับ
เพิ่มมายาดินไม่ให้ดินเหนียวเติมฟางเติมใบไม้เข้าไปเติมขี้วงขี้วัวเข้าไปเพื่อให้ปลูกบนคันนาได้เป็นอาชีพเสริม
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ฮะ
ทำนานะครับเก็บปีหนึ่งได้แค่สองครั้งครับ โกโก้เก็บปีหนึ่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบครั้งโดยประมาณ
อ่า โอ้โห ฮะ
ครับ
ก็เรียกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเก็บได้หลายรอบ หมายความว่าลูกมันจะโตไม่พร้อม
โอ้โหเก็บ ถ้ามีเป็นหลัก
โตไม่พร้อมกัน
ถ้ามีเป็นหลักเป็นหลักพันต้นแบบผมเนี่ยไม่ต้องหยุดงานเลยเก็บทุกวัน
ฮะ ครับ อ่าอ่า อ๋อ
ต้องเก็บทุกวัน
อ๋ออ๋อมันจะสลับกัน
มันสุกทุกวันพี่
อ๋อ สลับกัน
มันสุกทุกวันหกเดือน
ครับ ครับ
สุกติดต่อกันไปเลยครับหกเดือนครับตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
อืมอืม ครับ อ่า
นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะแพงขึ้นพอเริ่มมีนาปุ๊บจะแพงขึ้น จากยี่สิบห้าเนี่ยลูกมันไม่มี
ครับ อ๋อ
อาจจะต้องซื้อกันที่สามสิบ สามสิบห้านะครับมีนานะครับสำหรับคนที่มี
ครับ อ่า
โกโก้นะ อดใจนิดนึงเดือน
ครับ อืม
มีนาแพง อีกสี่ห้าวันแพงครับ
ครับ อืม อืมครับครับ
ครับเพราะว่าลูกมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ แล้วก็ต้องรอไปเลยครับตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา
อ่าอ่าอ่า ครับ
มิถุนากรกฎาแล้วไปเริ่มใหม่สิงหาคือต้องรออีกหกเดือน
อืม อืม ครับ ครับ
ช่วงนี้ใครมีโกโก้อยู่ในมือก็โชคดีไป
อืม อ๋อฮะเป็นโอกาสเป็นโอกาส
นะครับ ซึ่ง ซึ่งโครงสร้างของผมผมรู้ความโชคดีไงผมจะโชคดีทุกทุกปีอยู่แล้ว นะครับ
อ่ะครับ
โชคดีตอนที่โกโก้หมด
ครับ
เพราะเรามีโกโก้มากที่สุดเราก็จะโชคดีตอนนั้น
อ่ะ อืมอืม
ตอนไม่มีของ
อืม อืม
หลักการง่ายๆเลยครับ
<chuckles> ครับผม ครับ
ครับ
ก็ถือว่าถือว่าเป็น
รวยทุกปีครับผม
เป็น เป็นจังหวะ เป็นโอกาสนะครับ มาในจังหวะที่ อ่า ช่วงที่ โกโก้กำลังออก แล้วก็ได้ราคานะครับ ก็เรียกว่าเราได้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าการปลูกโกโก้ การแปรรูปโกโก้ แล้วก็การที่จะทำยังไงให้เรามีรายได้ต่อเนื่องนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปกับท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์ป๊อปบอกว่า มีตลอดทั้งปีนะครับสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับแต่ว่ามาเยอะหน่อยก็ในช่วงนี้แหละที่ว่าอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่เขาออกลูกเยอะว่างั้นเถอะนะครับทีนี้ อยากจะให้อาจารย์ส่งท้ายนะครับในรายการในวันนี้นะครับว่าถ้ามีเกษตรกรที่สนใจนะฮะที่จะปลูกโกโก้หรือมีต้นโกโก้มีลูกโกโก้อยู่แล้วเนี่ยฮะอยากได้ราคาอยากจะขายเนี่ยนะจะติดต่อนะฮะจะประสานงานอะไรกับอาจารย์ป๊อปเองหรือว่าจะไปขายที่ไหนยังไงนะครับส่งท้ายตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การซื้อขายโกโก้เนี่ย ถ้าเกษตรกรทันสมัยสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ
ครับ
ฝากไปหลายคนคือเขาจะมองว่าปลูกแล้วขายที่ไหน
อ่า
ปลูกแล้วขายใคร ซึ่งกระบวนการต่างๆทั้งหมดเนี่ยผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ
ครับ
ปลูก
อืม
ที่ไหนของประเทศไม่ต้องกังวล มันมีวิธีขายไปดู ไปเปิดไปเสิร์ชใน YouTube ดูนะครับว่าปลูกโกโก้ขายใคร
ครับ
มันจะขึ้นเลยว่าไปขายตรงไหนนะครับ
อ๋อครับอ่า
อ่า วิธีการจัดส่งโกโก้ทำยังไงผมแก้ปัญหาไว้ให้หมดแล้ว แต่เกษตรกรส่วนใหญ่เอาเวลาไปนั่งลุ้นหวยนะ
ครับ
ไปไหว้ปลวกมั่งละนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
เออไปตอนนี้ก็นับถือท้าวเวสสุวรรณกันมาอีกแล้วมากันเป็นชุดๆนะ
อืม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 
ก็นึกไปนับถือพญานาคอะไรกันมั่ง คือ
ครับ
เวลาเนี่ย เวลามันจะทำให้เราหมด มันจะมาบังปัญญาทั้งหมด
อืม
ปัญญาคือการแก้ปัญหาการเอาตัวรอดนะครับ วันนี้อยากให้คนไทยเนี่ยตื่นด้วยปัญญาคือการหาความรู้เพิ่ม
ครับ อืมครับ
พอ อย่าอย่ารีบสรุปว่าฉันไม่รู้ฉันไม่เก่งฉันทำไม่ได้ทำไม
ครับ
ทำยังไงฉันถึงรู้ทำยังไงฉันถึงเก่งอ่ะคือตั้งการตั้งคำถามชีวิตจะสำคัญมากทำยังไงฉันถึงจะขายได้ทำยังไงฉันถึงจะมีช่องทางทางอินเทอร์เน็ตทำยังไงฉันจะเล่น
ครับ
TikTok ทำยังไงฉันจะมี YouTube อ่ะเกษตรกรไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
คือแค่ทำงานรายวันจ่ายหนี้ธกสก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับยังมีไอ้โม่งอีกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสังคม
อืม <chuckles> ครับ
เมืองไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีความเหลื่อมเหลื่อมล้ำสูงการแก้ความเหลื่อมล้ำของเกษตรกรง่ายนิดเดียวคือเกษตรกรจะต้องรู้จักแบ่งเวลาและรู้จักสังเกตพฤติกรรมธรรมชาตินะครับ
อืมอืม ครับครับ
ถ้าเราแบ่งเวลาเป็นสังเกตพฤติกรรมธรรมชาติเป็นมันจะง่ายทุกเรื่องเลยนะครับรู้ว่า
ครับ อืม
ตอนนี้ควรจะทำยังไงควรจะแปรรูปแบบไหน นี่คือการศึกษาที่จำเป็นจะต้องเรียนแต่เราไม่เรียนนะเราไปเรียนอะไรก็ไม่รู้
ครับ อืม ครับ
square root pi r กำลังสาม sin cos tan ดาวพลูโตห่างกับดาวเนปจูนไม่ได้ใช้
อ่ะ
อยากให้เกษตรกรมาเรียนมาเรียนความรู้ที่ต้องใช้อะ
<chuckles> ครับครับอืม
อะไรที่ต้องใช้มั่งถนอมปลาเค็มยังไง ทำยังไงให้ส้มตำกินได้นาน
อืม
ทำปลาร้ายังไง
ครับ อืมอืมอืม
ทำสตอดองยังไงพาสเจอร์ไรยังไงปลาเค็มยังไง
ครับฮะ
แปรรูปช็อกโกแลตยังไงโกโก้ยังไงคุณต้องแปรรูปบ้างเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่าฮะฮะฮะ ครับ
อย่าเป็นเกษตรกรที่คิดแบบเดิม
อืมอืมอืม ครับ
ต้องเป็นเกษตรกรที่มีนวัตกรรม หลายคนคิดเหมือนเดิมแล้วต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆมันไม่มีทางเปลี่ยนเถอะ
อืมอืม
ปลูกเหมือนเดิม
ครับครับ
ร้อยปีสิบปีก็ยังปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกข้าวแล้วคุณอยากรวยคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าปีที่แล้วก็ปลูกข้าวใช่ไหมที่จนน่ะ
ครับ อืม
ปีที่แล้วก็ปลูกมันใช่ไหมที่จนปีที่แล้วที่ปลูกข้าวโพดใช่ไหมที่จนแล้วรู้ว่ามันจนปลูกต่อทำไมทำไมไม่หาทางเลือกใหม่
อือฮึ ครับ ครับ <laughs> ครับครับ
เฮ้ยคิดง่ายๆเลยนี่คือเรื่องที่ง่ายจริงๆนะครับ
อ่า อืม
อยาก
ฮะ
สำเร็จในชีวิตเกษตรกรต้องคิดใหม่นะครับ
ครับ
แล้วตัวอย่างก็มีเข้ามาดูช่องผมอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ทำเกษตรจนมีเงินเป็นร้อยล้านทำยังไงไปกดติดตามช่องผมเอา
อืม อ่า อ๋อใช่ครับใช่ครับอ่า
ครับ อาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์อาจารย์ออสก็มาดูแล้วผมมีตลาดของตัวเองมีอาณาจักรมีโรงงานของตัวเองนะครับผมคือเกษตรกรนะใช้เวลาหกปีเท่านั้นเอง
ครับครับ อ่า ครับอ่า
นะครับจนมีจนมีเป็นร้อยล้านเนี่ยนะฮะใช้เวลาหกปีครับจากการทำการเกษตร
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนชัดเจน ครับ
ครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมที่
แต่ต้องทำให้ครบวงจรนะ
ฮ่าฮ่าท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับคงจะเห็นภาพนะฮะชัดเจนว่าเราคงจะต้องหาทางที่จะเรียนรู้ไอ้สิ่งที่จะเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะเป็นความรู้ความเข้าใจในการทำมาหากินเป็นทักษะเนี่ยนะครับโดยอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ได้บอกกับพวกเรานะครับผมคงไม่ต้องสรุปอะไรนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ป๊อปนะฮะที่ให้ความรู้ความเข้าใจนะแล้วก็โดยเฉพาะวิธีทำด้วยนะฮะลงมือทำเลยนะเข้าไปเข้า Google นะไปดูรายละเอียดต่างๆที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็คงจะได้ เชิญอาจารย์มาพูดคุยกันอีกนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับอาจารย์ป๊อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมครับ